เดี๋ยวผมตอนนี้ก็ heist ที่ สี่ แล้วนั่นเองนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องเสียค่า setup สองหมื่นห้าพันนะครับผมให้ก่อนๆเลยนะ พอเพื่อนๆเริ่มเล่นนะครับผมอย่างอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆต้องใช้คนขั้นต่ำสี่คนเป็นขึ้นไปนั่นเองนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะได้ทำงานกับพี่เชเวอร์นั่นเองนะครับผมในตัวละครหลักใน จี ที เอ ห้า นะภารกิจแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะขับมาที่เรือ boat นะครับผมที่เขาเตรียมไว้ให้ก่อนนะครับกับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะครับอีกทีมหนึ่งจะต้องเป็นคนไปเอาฮอนะครับผมสองคนนะเออแล้วก็มาสองคนมาที่เรือนะครับแล้วก็ขับไปที่เรือยอชต์ได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ไปขโมยโค้กนะครับผมบนเรือยอชต์นั่นเองครับหลังจากเราขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนเรานะครับผมลงมาจอดแล้วก็ช่วยเราไปนะครับผมหลังจากที่เราขึ้นฮอมาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนเรานะครับขับหนีดาวนะครับขับหนีดาวเสร็จแล้วก็ให้เรากลับไปที่ warehouse นะครับหรือว่าเอ่อตรงบ้านของพี่แดกนั่นแหละนะเพื่อนๆเออตรงที่เพื่อนๆทำ first dose last dose นะครับ พอเราส่งภารกิจแล้วต่อไปอ่า setup ที่สองเนี่ย setup ที่สองนะครับผมจะเป็นการที่ไปอ่าเหมือนขโมยถุงขยะนะครับเหมือนถุงขยะนั้นเหมือนน่าจะแบบว่ามียาอยู่ข้างในนะเพื่อนๆให้เราปลอมตัวเป็นแบบว่าคนขนขยะนะครับอีกสองคนจะได้เป็นคนที่ขับรถกับคนที่นั่งหน้านั่นเองนะเพื่อนๆอีกสองคนจะเป็นคนที่ห้อยท้ายนะครับต้องระวังมากๆนะครับเวลาขับรถนะครับ แล้วก็เวลาเราเก็บขยะเนี่ยมันไม่ใช่เก็บชิวๆนะมันจะมีคนมาไล่ยิงเราด้วยนะครับหลังจากจุดที่สองจุดที่สามขึ้นไปมันก็จะมีคนไล่ยิงเรานะครับแล้วเราก็รีบไปหยิบหยิบขยะนะเพื่อนๆเพื่อมาใส่อ่าไอ้แบบรถรถอ่ารถขนขยะนะครับผมอ่าพอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็รีบไปต่อจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาตรงขวาล่างนะครับมันจะนับไปเรื่อยๆนะครับเราต้องรีบนะครับผมมีประมาณสี่จุดนะครับแต่ว่าจุดแต่ว่ามันจะเริ่มนับเวลาน่าจะประมาณจุดที่สองขึ้นไปนะเพื่อนๆเออมันจะเริ่มนับเวลานะครับเราก็ต้องรีบนิดนึงนะครับหลักๆการเล่นนะฮะให้ให้เพื่อนเรานะครับไม่ต้องอ่าขับเข้ามานะครับให้เขาแบบจอดแล้วก็ถอยหลังเข้ามาจะดีกว่านะครับให้เราใส่ ถุงขยะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะเพื่อนเออเราก็รีบไปเอาถุงขยะนะครับแล้วก็รีบเอามาใส่นะครับสองคนข้างหน้าก็ให้เขาช่วยยิงได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ในระหว่างทางที่เราขับไปนะครับก็จะเจอคนดักหน้านะครับหลักๆเลยอย่าให้เขาประกบเราได้นะครับถ้าเขาประกบเราได้เนี่ยมันโอกาสที่คนคนขับหรือว่าคนนั่งหน้าจะตายมีสูงนะครับหรือถ้าเขาหรือถ้าเราไม่ยิงเขาเลยเนี่ยไอ้คนนั่งหลังก็อาจจะซวยได้นะครับเพราะว่ามันแค่โหนไงโดนโดนนิดหน่อยก็น่าจะตายแล้วนะครับผม ก็ต้องเล่น play safe นิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเอ่อ setup ที่สองนะครับ มาครับผมส่วน setup ที่สามนะเพื่อนๆก็ให้เรานะครับผมขับไปบ้านที่พี่เชเวอร์นะครับผมในแบบในเรื่องหลักนะเขาจะมีปืนที่หยิบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปืนเก็บเสียงนะครับผมภารกิจนี้เราต้อง stealth นะครับผมแล้วเราก็ขับไปที่เรือ dinghy นะครับพอเราขึ้นเรือ dinghy แล้วเนี่ยเราก็ขับไปเรื่อยๆนะเพื่อนไปถึงแก๊ง เอ็ม ซี นะครับหลักๆเลยเราต้อง stealth ในอ่าตรงแก๊ง เอ็ม ซี นะเพื่อนแล้วก็จัดการพวกเขาให้หมดนะครับพอจัดการเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้เราหารถตู้นะครับผมเป็นของเอ่อพวก The Lost เอ็ม ซี นะเพื่อนพอเราได้มาแล้วเนี่ยมันจะมีสองคันนะครับเราก็ขับออกมาเลยนะเพื่อนๆกับเพื่อนเรานะครับขับไปนะครับผมส่งที่อ่าไอ้เจ้าบ้านของแดกเลยนะเพื่อนๆเออตรงที่เราส่งภารกิจของแดกนะครับพอส่งเสร็จแล้วนะครับผม setup ที่สี่นะครับก็จะเป็นอ่าภารกิจที่เราต้องไปแถวโรงไม้นะครับให้ให้เราประจำตำแหน่งกับเพื่อนเราได้เลยนะครับมันจะมีการแบ่งเอ่อแบ่งหน้าที่ใช่ไหม ให้เราแบ่งหน้าที่กับเพื่อนๆก่อนเริ่มเล่นได้เลยนะครับ มันจะมี สอง คนนะครับผมที่ต้องขับรถกลับไปที่ warehouse นะครับ แล้วก็อีก สอง คนนะครับเขาต้องคอยขับรถที่มีปืน ห้าสิบ cal อยู่บนอ่าอยู่บนกระบะนะครับผม แล้วก็คอย support คนที่ขับรถพ่วงนั่นเองนะเพื่อนๆนะ ให้เรานะครับผมพอเรามาถึงนะครับ ให้เราจัดการพวกแบบว่าลูกกระจอกพวกนี้ไปให้หมดนะครับ แล้วเราก็รีบขึ้นรถนะครับผมคนละคันนะครับ แล้วเราก็รีบขับมานะครับ ไม่ว่ารถไหนก็ตามอย่าให้เสียหายนะเพื่อนๆเออ รถแต่ว่ารถพวกนี้มันจะไม่อืดมากนะครับ แนะนำให้ขับเป็นแบบแนวทางตรงอย่างเดียวนะครับ ตรงไหนที่เป็นเส้นหลักและแบบทางตรงอย่างเดียวแนะนำให้ขี่เส้นนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่านะครับผม ถ้ารถคุณติดลมหรือว่ารถคุณแบบว่าติดแล้วออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปเอาปืนเอ่อเด้งดึงยิงเนี่ย โอกาสที่รถจะเสียหายมีเยอะนะครับ แล้วจะทำให้ภารกิจ fail นั่นเองนะฮะ ก็คืออย่าให้มันพลาดนะครับ แล้วก็แล้วก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าในระหว่างทางที่เพื่อนๆขับไปเนี่ยมันจะไม่จบนะครับ มันจะมีคนมาไล่ยิงเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมจนแบบว่าจนสิ้นสุดเลยนะ ต้องระวังอย่าให้เขามาประกบเราได้นะครับผม แล้วก็รถที่ไอ้กระบะแบบว่าใส่ ห้าสิบ cal เนี่ยก็ต้องแบบคอย support เพื่อนๆนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้รถพวกนี้มันพังง่ายอยู่นะครับผมก็ให้เพื่อนเรายิงช่วยช่วยยิงไปได้เลยนะแล้วเราก็ในระหว่างทางก็ช่วยยิงไปด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสังเกตจากในคลิปนะครับ ผมก็จะวิ่งตรงอย่างเดียวเลย สังเกตจากในคลิปนะครับ ผมผมก็จะขับแบบตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมผมพยายามแบบว่าไม่ไปเอ่อไม่ไปทางลัดหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ารถมันไม่ค่อยอำนวยนะครับ ผมจะวิ่งแต่ทางเส้นหลักนะครับ เพื่อความปลอดภัยของรถอย่างเดียวเลยนะครับ พอเรามาถึงนะฮะเราก็ส่งของให้เจ้ารอนนะครับ ผมที่เอ่อบ้านของเบเดกเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากเราส่งเสร็จแล้วนะครับ ผมเราก็ไปรับ setup ที่ห้านะครับ setup ที่ห้านะเพื่อนๆก็จะเป็นการไปถล่มพี่น้องโอเนลนะครับผมที่ฟาร์มนะครับ หลักๆแค่เราต้องไป จัดการพวกพี่น้องโอเนลนะครับผมแล้วก็ขโมยรถพ่วงนะครับผมของเขานะครับที่อยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็เอามาใส่ถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็เอาไปส่งนั่นเองนะเพื่อนๆแค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จภารกิจ setup ที่ห้านะครับ setup ที่ห้านี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแบบว่าใน แบบในตอนเล่นหลักเลยนะผมยังไม่เห็นแบบว่ามันมันได้ใช้อะไรเลยนะเออเหมือนเราแค่ขโมยน้ำมันเฉยๆเลยนะครับผมโอเคฮะแล้วเราก็มาถึงที่ final นะครับ final เนี่ยการเล่นนะครับผมหลักๆคืออันเนี้ยจะไม่มีการแบ่งทีมนะครับแต่ว่าตอนที่เราเล่นเราเราต้องคอยช่วยเทเวอร์แล้วก็คอยคุ้มกันของก่อนนะครับมันจะมีพวกแก๊งอื่นๆที่เราไปจัดการมาเนี่ยเขาก็จะมาไล่เรานะครับผมเราก็จัดการพวกเขาไปนะฮะหลังจากเราเราจัดการพวกเขาหมดแล้วเนี่ยเราก็รีบไปขึ้นรถนะครับผมที่เอ่อเราอ่าที่พีเทเวอร์เขาเตรียมไว้นะครับผมเป็นรถอ่าเหมือนแบบสี่ล้อสองคันนะครับผมเป็นรถเหมือนส่งของสองคันนะครับเราก็เอาอ่าหยิบมากับเพื่อนคนละคันนะครับผมแล้วก็พี่เทเวอร์นะครับก็จะนั่งไปกับเราด้วยตั้งคันแรกนะฮะแล้วก็ให้เราระวังนะครับผมเพราะว่าหลอดทางด้านขวาล่างนะครับมันจะมีหลอดของไอ้รถคันนี้อยู่นะเพื่อนๆแบบถ้าหมดหลอดก็ fail นะครับพยายามระวังไว้นะครับหลักๆคือไม่ไม่ใช่รถบนท้องถนนนะหลักๆต้องระวังฮอนะครับต้องคอยให้อีกคนนึงช่วยยิงฮอให้นะครับอีกคนนึงอ่ ถ้าสมมุติว่าคนไหนก็ตามที่ไม่ได้ขับรถนะครับสองคนใครก็ตามที่ไม่ได้ขับรถนะต้องคอย support เพื่อนนะครับแบบเอารถอะไรมาก็ได้แต่คอยยิง support นะครับเพราะว่าในระหว่างทางเราจะเจอพวกแก๊งเนี่ยมาไล่ยิงรถเรานะครับแล้วก็คอยขัดขวางเราและยิงเราแรงมากเลยนะแล้วก็ต้องระวังพวกฮอนะครับที่ตามมานะครับต้องรีบจัดการนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถเราเสียหายหนักนะครับ trick การเล่นนะครับผมก็ให้เพื่อนๆแอบตรงสะพานก่อนนะถ้าเพื่อนๆกลัวไม่ชัวร์นะก็แอบตรงสะพานนะครับมันจะมีสะพานให้แอบก่อนตอนที่เพื่อนๆออกมานะครับพอเพื่อนๆแอบแล้วเนี่ยก็ก็จัดการฮอไปก่อนพอจัดการฮอหมดแล้วค่อยขับต่อก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็รอตัด cutscene นะครับผมเพื่อจบภารกิจนั่นเองนะฮะ หลักๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากได้ Elite Challenge นะครับเพื่อนๆห้ามเล่นเกินหกนาทีสามสิบวินะครับผมแล้วก็ต้อง kill ให้ได้เกินเจ็ดสิบห้า kill นั่นเองนะฮะแล้วเพื่อนๆก็ห้ามตายนะครับอันนี้ก็จะเป็น Elite Challenge ของ Heist สี่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมก็พลาดไปนะครับใครที่เล่นครั้งแรกก็จะได้เงินแบบว่าเอ่อ first time นะครับผมได้ไป เอ่อประมาณ หนึ่งแสนเลยนะครับผมก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับ Heist สี่นะฮะโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Heist สี่นะครับผมก็ใครที่อยากลองเล่นนะครับก็ลองให้แนะนำให้ลองเล่นกันดูนะครับแต่หลักๆเราต้องอาศัยเพื่อนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็บางคนเขาไม่เคยเล่นเราก็ต้องคอยบอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้แบบหาคนเป็นด้วยหาคนเป็นอ่ะสักคนหนึ่งนะครับผมเพื่อคอย support ในการเล่นต่างๆนะครับผมมันก็จะช่วยเราได้มากนะครับผมขอคนเป็นสักคนก็ได้ที่เหลือเนี่ยขอแค่ทำตามอีกคนหนึ่งก็พอนะครับผมมันก็ผ่านภารกิจอยู่แล้วนะครับผม เออก็จะช่วยได้มากนะครับแนะนำให้ลองไปเล่นกันนะสำหรับ Heist สี่ก็เป็น Heist อันหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ได้เหมือนกันไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมว่าสนุกกว่าเอ่อ Heist อื่นๆด้วยซ้ำไปถ้าเทียบกับถ้าเทียบแค่หนึ่งถึงสี่นะผมก็ให้สี่สนุกกว่าที่เหลือนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับผมใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย